<laughs> พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลขเฮาเนาะ เห็นบ่แซง นี่น้องปลาทั้งหลังเนาะพี่น้องนี่ แล้วก็ ท่านทางนี่พญานาคทางนี้ ทุชาในลูกทุชา ทุชา สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ไว้กับอันนาอยู่ที่วัดทันใจ อยู่เมืองใดเนาะ <laughs> เมืองเสียเมืองไฟบ่ เมืองไซบุรีเนาะยังอยู่ไซบุรีอยู่เนี่ยบ่จักว่าอยู่เมืองใดแต่ว่า พากันมา3คนเนาะมีอันนาแล้วก็น้องแน่ผู้ถือกล่องนี่แหละ <laughs> และตอนนี้เฮามาฮอดวัดแล้วและบ่ค่อยมีคนปานใดเนาะเพราะว่าส่วนนี้เพิ่นก็ยัง เพิ่นพัฒนาต่อเติมหลายจุดอยู่เนาะแต่ว่าก่อนอื่นหมดเฮาสิพากันไปซื้อขันหมักเบงมาบูชาก่อนเนาะพี่น้องเนาะและหลังจากนั้นไว้และก็อันนาและก็พวกเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในวัดว่ามีหยังแหน่เนาะเพราะว่าด้นและบ่ได้มาเป็นปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวไปซื้อขันหมักเบงนำกัน ไป นี่เนาะก็มากับน้องสาวนี่ <laughs> สบายดีท่านผู้ชมเลยติ
สบายดี
โอ้
ท่านผู้ชม
<laughs> ซื้อแสงเนาะอุ้ยรถมานะ จักหน่อยเนาะเฮาย่างมาเบื้องห่มพี่จ้ะนี่เพิ่นเอาดินมาถมทางเข้าวัดเนาะแล้วเพิ่นก็กวาดอิหยังหั้นแหละนี่ อันเฮาจอดรถอยู่ในแล้วเฮาก็ย่างออกมา ซื้อ คันหมักเบงอยู่นอกพี่แหละ นี่ก็เป็นจุดที่เพิ่นขายหมักเบงอันน่าคอยย่างเด้อลูกเด้อ ปูน นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งเบื้องนั้นก่อนเนาะโซนนี้ก็สิเป็นโซน ขายหมากเบง
ถามกันเนาะเพิ่นละถามกันเนาะสิยากเนี่ย
<laughs>
คันบางเบง10,000กีบดอกไม้5,000
คู่เท่าไรฮะ
กู10,000กีบ
ที่แม่นงามเนาะหมากเบงเนาะ
10,000 กีบ ซอยทั้งพี่เด้อสาวเด้อ
ป้า อันนี้เขาไว้
อันนั้นของแก้ของถวายอันนั้น
อันนั้น ของถวาย
ของไม้เก้าอย่างเครื่องแก้เครื่องถวาย
แบบ บ้าอันบ่เฮาบ้าเฮาบนน่ะบ่
โดยเวลาเฮาบะและคันเฮาอันเฮาได้สมความที่เฮาอัน
โอ้เครื่องแก่บา
โดยเครื่องแก้บะ
โอ้โดยลูก โอ้ นี่มักเบงเนาะคู่เท่าไรก่อนน่ะ
10,000กีบ
10,000
10,000กีบสี่แถวเก้ากาบ
เอา
แถวเก้ากาบราคาเดียว 30,000
ซื้อซอยคนละคู่เอา
โดยคนละคู่อันนี้เป็นเครื่องบูชาเด้อ อันนี้เขาจุด
ว่าเฮาบ่ได้บ้าบ่ได้บนเฮาก็มีแต่อันนี้เนาะมักเบงเนาะป้าสะงามแท้เด
คู่ละ10,000
คู่ละ 10,000
เราขอพรบ่มีแต่ทานเบงก็
<laughs> แสง อันนี้เท่าไรนี่บัดนี้
5,000กีบ
เออ นะ
ก็ขอ มาลูก
อันเด้อลูกเพิ่นให้ดอกไม้อะแม่ถูซ่าแน่ขอบใจเด้อ
เด้ยโอ้ยสอดเงาพร้อม
ขอบใจเด้อจ้ะ อันนี้คู่10,000เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าถามว่า ไผบ่เคยมาแหละอันนั้น มาทำอีหันเฮาก็เอาคันบักเว้งแล้วก็ดอกไม้นี่เนาะบูชาขอพรเพิ่นว่าซั่นนะ และเฮาก็สิบ่ลืมเสี่ยงโชค <laughs>
ลูกเลขหกโต
ตัวนี้6โตบ่ว้านี่มีเลข6โตนำเด้อพี่น้องเท่าไหร่นี่
สองก้อนหาพันตัวนี้เลขสามโต
เอา เฮาก็สิเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะ ตัวนี้ก็2 อัน 5,000คือกันบ่
โดยราคาเดียว
เอาเฮาต้องเอาเลขเด่นเมื่อฝากอันนั้นคนอยู่เฮือน <laughs> ทำบ่ไต่ถูกกันไหนเนาะ บ่อันนี้นี่ไต่ในนี่ก็ได้
เอาไปถูก ขอบโดยได้ถูก
พอดีเท่าไหร่
พอดีกว่าทำอะไรเนาะพอดีเป็น
10 15
เจ้าหา
25,000
หกโตเลขสามโต แล้วคือไปแล้วใส่คันหายอเสือหัวเด้อ
โดยอันเขาจะมีคันหาอยู่เทิงอยู่หันนำบ่โอ้
พอน้ำเพลิน มีคนแต่งอยู่เทิงเลยจ้ะ
โดย ใจไปเฮาได้แล้ว <laughs>
ได้ส่งมานิ่งเฮง
โดย โอเค ไป อันนามีความตื่นเต้น เพิ่นเห็นสร้าง อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในเนาะพี่น้อง นี่ก็คือวัดทันใจ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปบูชา อยู่เทิงหั้นเนาะ ว่าเฮาบ่ได้ซื้อน้ำนำเนาะแสงเนาะ ค่ะ
ว่าสิบอกเจ้าแวซื้ออยู่ ห้างเกษณะ
ไป ปลดเกิบติลูก โอเค
ดูชา
ทุชานี่มีผู้คนมา อ๋อมันมีคันหานำเนาะ นี่ อันน่านั่งดีๆไหม อยู่นี่ก็จะมีคันหาเนาะพี่น้อง เพิ่นจะแต่งคันหาไว้ให้เฮา เฮาขึ้นมา ก็สบายโลด อันนี้เฮ็ดจะได้ได้แม่
ลูกสาวก่อน
โอ้เอาเงินปอนใส่หันบ่
เอา
โดย
ก่อนใส่ตู้คนนั้น
และคันหานี้เฮาใส่อันนั้นปัจจัยเท่าใดก็ได้เนาะ
เท่าไหร่ก็ได้เออ
ตาม ทุชาอันน่ะ อันตัวนี้อันน่ะป้อนเขาหันลูก นี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่ นี่ นี่เอาใส่นี่นี่ป้อนเขานี่อันน่ะจับจังซี่ลูก โอ้โห พอดีเพนเนาะพี่น้องเอ้ย โอเคป้อนลงลูก
มาแต่บ้านไหน
อยู่หน้าสอง
โอ
โด้ย นี่
บ้านนา
อ่ะ
บ้านนาสอบมาป้าพุทธาแล้วอย่างนี้บ่
จังว่าคือกันเฮาบ่แม่นคนกับหน้าสองนะแต่ว่าโดย อันนั้น วัตถุนี่เฮาบูชาอยู่ไสแม่
ลูกกับเจ้าก็เอาใส่หั่นแล้วไปหั่นเจ้าก็ใส่แล้วหั่นแล้วก็จะไว้แล้วแล้วจะลงจะก็ถือลูกไปถือที่นี่ที่หน้าช้างนี่ถูกมันนะ
อ๋อโดยตัว
จะไว้แล้วก็
นี้เฮาบูชาแต่หมากเบงเนาะ
บูชาแล้วป้าเลยกับขันนี้
โดย โอเค ทุชาลูกปะทุชาเนาะ <laughs> เดี๋ยวดอกไม้พวกนี้ก่อนก็ได้ อันตัวนี้ถูกคอเหล็กได้นี่ลูก
แม่
โดย ไปมาพี่มา เอ้ไป <laughs> ได้เงินใบใหม่คือกันเนี่ย <laughs> โอเคไป
เงิน
อันน่าไม่ใช่เห็นแนวนั้นลูก นี่ นี่เนาะพี่น้อง
นี่
นั่งลงนี่นั่งลงทุชาลูกทุชาได้ เออนั่งลงทุชา พี่น้องเอ้ยอันน่าละบ่ฮู้เนาะนั่งทุชานี่กราบลงก่อนลูกกราบก่อนนี่จับนะแม่จับ ทุ อืม อ่ะลูกอ่ะทุชาไหมทุชา เอาปลงไว้นี่หลังจากนั้นเพิ่นก็จะเอาขึ้นไปไว้อยู่เทิงเองเนาะพี่น้องเพราะว่าผู้หญิงเราบ่สามารถขึ้นไปอยู่หั้นได้เนาะเราจะมีแต่นั่งบูชาอยู่นี่ <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศเนาะนี่เนาะ นี่และ ปู่เพิ่นก็สิ เอาขึ้นไปเบื้องเทิงเองเนาะ ส่วนดอกไม้เราก็เอาลงไปบูชาอยู่ลุ่มเนาะ เดี๋ยวจักหน่อย ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเราบูชาแล้วเพิ่นก็จะเอาขัน และหมากเบงนี่ขึ้นไปไว้อยู่บ่อนหั้น เนาะอันนี้แม่น
Mẹ ơi, mẹ ơi,
บ่มั่นใจว่าอันแม่นหยังโอ้บ่ขึ้นเด้อลูก
mẹ ơi,
อันนี้อันนากะมาหาดื้อเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้น่าจะแม่นเพิ่นให้เฮายกเนาะ
Mẹ ơi, mẹ ơi,
โดยลูก
chị,
โดย
mẹ ơi,
โดย
hunger.
แจ้ง คุณเฮาสิให้เพิ่นบูชาให้เนาะผู้ให้เพิ่นบูชาเว้าไปละให้เพิ่นผูกแขนให้มาพี่ให้มาถูซาพี่มา เพิ่นมัดแขนให้มา มาถ่ายมา มาพี่อันน่ะ มาพี่มาพี่ ปู่มัดแขนให้มา
เงินเข้ามาเด้อ
<laughs> ถูก่อนเด้อลูกเด้อ อันน่ะถูก่อนลูก นี่อันน่ะถู ถูและอันน่ะเอาใส่นี่เด้อถู ถูอันน่ะเอาใส่นี่ลูก ลูกก่อน ปึ๊บ โอเคโอเคอันเดมให้ปู่ผูกแขนให้ลูก ผูกแขน
สาธุสาธุเด้อให้เจ้าคุณเทวดาและเจ้าคุ้มครองคุ้มครองกระดูกของให้เจ้าคุณคุณได้เย็นได้เย็นเด้อ ให้มันคนคนหนึ่งคนหาตัวปัจจัยให้คนที่แข็งแรงเป็นอะไรที่หนึ่งที่หนึ่งเด้อให้เป็นตัวใหญ่ให้โตเป็นผู้แม่ได้พึ่งพาอาศัยเดินทางไปมาทางไกลทางไกลเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองสาธุ
ทูชาในลูกทูชา
Chu sa,
ทูชา
สาธุสาธุเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยพยาบาททั้งปวงทั้งหลายหน้าที่การเงินการงานเจริญก้าวหน้าทำมาค้าขายธุรกิจอะไรก็ให้โชคลาภมาทองการไกลเลื่อนเงินเดือนก็ให้ขึ้นเด้อเงินกีบไหลมาอย่าได้ขาดเงินบาทไหลมาอย่าได้ขาดเลี้ยงลูกหญิงก็ได้แต่งผ้าลายเลี้ยงลูกชายก็ได้แต่งผ้าขาวเลี้ยงใหญ่แล้วให้คนพ่อคุณแม่ มีรักษาเทวดาคุ้มครองให้ทุกข์ให้โชคให้โรคให้ภัยเสียโรคาสาธุ
ทูชาในลูกอันน่าทูชาในลูกทูชาเพิ่นแน่ลูกทูชา
chu sa.
สาธุ
โอ้ย <laughs>
งามๆสวยงามบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย <laughs> แล้วทูชาบ่ผูกบ่ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาบูชาอยู่เทิงแล้วเฮาก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่อันนั้นอยู่ลุ่มเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่แม่นกำลังเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอันนั้น พญานาคเนาะ <laughs> ไป ไป ย่าง แต่ว่าก่อนสิไปเฮาสิได้บูชาอยู่นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวบูชาก่อนเนาะ อันน่าถูซานำแม่ก่อนเด้อ ยับออกก่อนแม่ไต่ถูกก่อนลูก โอเค เอานะมาถูซ่าลูกถูซ่านี่มาถูซ่าไว้นี่มา และเฮาก็สิบ่ลืม ที่จะ ไต่ถูก ขอเลขเพิ่นเนาะ จะมีอยู่ เลขอันนั้น <laughs> 3โตกับ6โตเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะไต่ปลาอยู่นี่แล้วเฮาสิลงไปเลาะอยู่ลุ่มและหลังจากนั้นเฮาสิขึ้นมาเบิ่งว่าจะได้เลขหยัง <laughs> โดยลูกหยุด
แม่
พี่น้องตอนนี้อันนั้น จูดแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยว เฮาสิมาปักไว้อยู่ตรงนี้ และเฮาสิไปเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนและออกมาแล้วเฮาจังมาเบิ่งตัวเลขนำกันว่า เลขนี่สิออกหยังเนาะ อันนี้แม่นที่เขาจูดแล้วเนาะพี่น้อง นี่เด้ แล้วก็นี่แน่เลข3ตัว น่าจะเห็นว่า อยู่ด้านหน้าเนาะ เพิ่นมีการ เฮ็ดหนทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดทางเขา เดี๋ยวเราก็สิพากัน ไป เลาะเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ด้านในกันเนาะว่าเพิ่นพัฒนา ไปฮอดไสแล้ว ตอนนี้เราก็ สิพากันลงไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ เบื้องลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ อันน่าตื่นเต้นแฮงเห็นอีเลเฟน นี่ก็สร้างเนาะ นำมาเลยมือกอง
แม่
ฮะ
ที่ลัง
ขี่หลังบ่ได้ได้ลูกเพิ่นบ่ให้ขี่ป้านี้เฮาสิพากันมาเบิ่งอยู่อันนี้เนาะ อ๋อมีนกกระย่างขาวนำได้พี่น้อง พุ่นเด้ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งนกกระย่างขาวก่อนเนาะมาไปย่างนี่เด้ เพิ่นเฮ็ดทางย่างให้คักแน่ได้เนาะพี่น้อง มาพี่ลูก บรรยากาศแบบห่มเย็นอีหลีเนาะ โอ้ มีสัตว์หลาย ไก่อิหยังเดอันนี้ นกกระยางว่านกยูงแล้ววะนี่ <laughs> นกยูง หน้าไก่อะนะค่ะกะลีเนาะ <laughs> เออ อันหน้านี่ไก่ลูก
ไก่
นี่มันคือบ่พือปีกมันบ่ทันได้ใหญ่แน่นี่ เอา นี่ก็คือบรรยากาศอ้อมๆเนาะพี่น้องเนาะแบบบรรยากาศแบบเย็นสบายลมก็พัดว่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย น่าตื่นเต้นแฮง เออฮันเดพื้อแล้ว ฮันเด
ฮันเน่
เออแต่ว่าหางเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ฮันเด เพิ่นพื้อให้เบิ่งอยู่ได้พี่น้อง เห็นบ่ลูก เออน่านเดี๋ยวใส่เบิ่งปิดหน้ามาทางนี้ ปิดหน้ามาให้เบิ่งนี่เด้เด้ปิดหน้ามาแล้วกุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  ปิดมาพี่ ปิดมาพี่ อ้ายปิดมาพี่ปิดมาให้เบิ่งแน่ กุ๊ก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 
ตัวนี้ก็คือสีงาม
กุ๊ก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  ตัวนั้นน่ะนะแสงอันเดเบิ่งในหัวสีฟ้างามๆเด เพิ่นปินมาให้เบิ่งอยู่
น่าไปเลย
กุ๊ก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  กุ๊ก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  เอ้ามันสิซับมือเพิ่น กุ๊ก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  โอ้น้องงามเนาะหัวสีฟ้าเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่า เท่าไรเนาะเพิ่นว่า80เมตรบ่พญานาค เนาะ นี่เป็นพญานาคที่อุ้ยที่ใหญ่อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่ง พี่ ฟ้า อันนั้นมาพี่ ฮะ มาถูซาน้ำแม่ก่อนมา ถูซาน้ำแม่ก่อนมา โดย ถูซานี่ถูซามา นี่ก็ คือรูปปั้นพญานาคเนาะพี่น้อง ແລ້ວກະຈະຍາວອອກໄປເບື້ອງນີ້ ນີ້ເນາະ. ນີ້ຫາງຂອງເພິ່ນຈະມາເບື້ອງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແມ່ນຫາງຂອງເພິ່ນ ແມ່ນມາເບື້ອງນີ້. ຢູ່ນີ້ຈະເປັນໜອງປາ. ໜອງປາກໍບັກໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງພຸ້ນ. ແບບບັນຍາກາດແບບເຢັນ ຮົ່ມເຢັນຫັ້ນນະ. ພຸ້ນ ຫາງຂອງເພິ່ນກໍໄປຮອດພຸ້ນພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍນີ້ກໍຈະເປັນທາງຍ່າງອອກໄປເບື້ອງນັ້ນ. ດຽວນີ້ເຮົາມາເບິ່ງລາຍລະອຽດເນາະ. ນີ້ເດ້ ພິທີວາງສິລາລຶກກໍ່ສ້າງພະຍານາກຄູ່ບາລະມີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ທີ່ວັດປ່າລັດຕະນະໂຄດຈະເລີນທຳ ວັດອົງພະທັນໃຈ ບ້ານມະນີລາດ ເມືອງໄຊບູລີ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຄັ້ງວັນທີ 23 ປີ 2020. ນີ້ກໍສະແດງວ່າເພິ່ນສ້າງໄວເຕີບໄດ໋ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວໄວ. ນີ້ ຂໍແຈກເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄມ້ໃຫຍ່ມາກ ໄມ້ແທ້ບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າເຮັດຈຳລອງ? ດຽວຈັກໜ່ອຍເຮົາຍ່າງໄປເບິ່ງຫັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຮາກໄມ້ພີ່ນ້ອງ ຮາກໄມ້ ວ່າເພິ່ນເອົາມາຕັ້ງໄວ້ຢູ່ນີ້. ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ໄມ້ໃຫຍ່ໆ. ດຽວເຮົາໄປສຳຜັດເບິ່ງກ່ອນວ່າແມ່ນໄມ້ແທ້ບໍ່. ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອັນເສົາຫັ້ນເປັນໄມ້ແທ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ບໍ່ໝັ້ນໃຈວ່າໄມ້ແທ້ເນາະ <laughs> ຂະໜາດສຳຜັດເບິ່ງໃກ້ໆຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອໍ ມີໝາກມ່ວງສາມລະດູພ້ອມ. ໝາກມ່ວງສາມລະດູ ດອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດອກເຕັມເລີຍ.
นี่ทางหลังก็จะเป็นพญานาคเนาะเพิ่นจะเฮ็ด หล่องทางออกไปทางนี้เลยนี่ นี่หันได้แสงมีทางลงเบื้องนั้นนำ
มีทางลงเหรอ
นี่บรรยากาศเบื้องนั้นงามเนาะพี่น้องเนาะคุณเด้เดี๋ยวสิพาย่างไปแต่ว่าโอ้ยตอนนี้เป็นเวลา12 โมง <laughs> แต่ว่าเฮาก็สิสู้ซนเนาะเพราะว่ามาแล้วเฮาก็อยากไปเห็นบรรยากาศเบิดซุหม่องซุบ่อนว่าซั่นซะ ตาเพิ่นโลด อันน่าเพิ่นแบบตื่นเต้นได้คันว่าออกแต่เฮือนค่ะ
ถือมา
<laughs> เพิ่นมักการผจญภัย
ถือมา
เดแสงคักเนาะ พี่น้องคักก็ดีบรรยากาศเบื้องนั้นแต่ว่าเฮาหาทางลงบัดนี้นะ
ขึ้นไปเทิง
ฮะ ฮั่นเด้เพิ่นมีครัวให้เฮาก็ไปถ่ายรูปอยู่อันนั้น แคมป์หนองบรรยากาศตอนแลงทรงสิคักเนาะ นี่เย็นพี่น้อง กอไผ่อันนี้ก็จักเอิ้นไผ่อิหยัง
2 โมง 3 โมง
หน่อไม้เลี้ยงน้องได้นี่เนาะ ไก่ก็หลายอีกนะคะพี่น้อง นี่ ไก่น้อย ไก่งาม เราเห็นทางลงแล้วเนาะพี่น้องเฮาสิลงไปทางนี้ นี่ไง
มือ
ไปแสงกับอนายางก่อนเนาะอันน่าป้าแม่ใหม่ค่ะ
ปุ่มปุ่ม
ย่างเองบัดนี้ ย่างเอง
ปั้น
นี่ โอ้งามเว้ย โอ้คันเอามาตอนแรกนี่บรรยากาศดีขนาดใดนี่ เนาะแสงเนาะ
บนท้ายหูปลาย
แม่น นี่แหละงามนี่นี่แหละงามแสง นี่ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือ ขัวยาง ที่จริงเฮามาผิดเวลาเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเวลาช่วงแรกนี่บรรยากาศสิดีขนาดเลยแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นเวลาเที่ยงเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดไว้สำหรับอันนี้ ให้เฮาย่าง เบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดเนาะพี่น้องซึ่งครัวมันก็จะยาวไปฮอดพญานาคพุ่นใด นี่เฮามานี่มันน้ำมันบ่อยากค่อยมีปานใดถ้าว่าจะเป็นช่วงยามฝนหั่นจะหลายอยู่จืด โอเค จึบ จึบ มะคุงกระรกรกพี่น้อง มึงแน่นี่ โอ้บ่บวมน้ำเสย <laughs> สุกแล้ว <laughs> สุกแล้ว มาคุงลายเด้อพี่น้องนี่ก็จะเป็นมุมนั่งเนาะที่จริงคันยามแลงเฮานั่งถ่ายรูปอยู่นี่สิเป็นมุมที่แบบว่างามอีหลีเด้เนาะพี่น้องอยู่นี่แต่ว่ามันแดดมากตอนนี้เวลา 12 โมงอันนั้นอย่าเข้าไป ป้า แต่ว่าช่วงนี้ป้าบ่หลายเนาะไว้มาสุดนั้นป้าหลายๆเด้พี่น้อง มังโอ้หันเดเห็นอยู่หันเด แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นมาให้เห็นเนาะหันเดสองโต
อันเด็กของโต
เห็นบ่ลูก fish เห็นบ่
เห็น
เห็น ไปมาพี่มาพี่ อ๋อ บรรยากาศได้มาก นี่เป็นมุมนั่งยามแลงนะพี่น้องเอ้ย นี่คักคัก อันน่ะนี่ลูกปะปะยา
พยา
บ่ปีของเพิ่นจับซื่อๆบ่ <laughs> พ่อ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  <laughs> มันสิหล่น นี่สุกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ห่มแน่น้อยนึงนี่แล้วก็นี่ก็จะเป็นวิวหนองปลาเนาะเบื้องนั้นตะกี้เป็นร้านอาหารแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเซาขายแล้ว นี่เป็นหนองที่ใหญ่ดีเด้อพี่น้องแล้วก็เลิกพร้อม นี่เนาะเบื้องนี้ก็จะเป็นพญานาค เห็นพญานาคเลยเบื้องนี้ หางเพิ่นจะสิ้นสุดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ความยาว80เมตร80เมตรเนาะตอนเฮาเข้ามาแม่ค่ะเว้าเนาะ นี่บรรยากาศดีหลาย นี่ก็คือบรรยากาศภาพโดยรวมเนาะพี่น้องอยู่ที่วัดทันใจถ้าว่าผู้ใดอยากมาสักการะบูชามาบ้ามาบนมาขอพรขอเลขขอหวยก็สามารถมาได้เด้ออยู่เมืองไซบุรีจังหวัดหยังเลยลืมอีกแล้ว <laughs> อยู่น้องเบื้องหลังพญานาคเนาะพี่น้องเพิ่นจะเอาก้อนหิน เพิ่นเอาก้อนหินอันมาตั้งอยู่กลางหนองเนาะพี่น้อง เป็นอีหยังที่มหัศจรรย์หลายเพราะว่า <laughs> แต่ว่าบ่เห็นป่าเนาะพี่น้องสงสัยเพิ่นหากะเลี้ยง <laughs> พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลขเฮาเนาะ เห็นบ่แซ่ ป้า785เลข6ตัวนี่บ่อยากแจ้งเนาะแม่นอีหยังเนาะนี่4890โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้กับภาพพ่อแม่พี่น้องอันมาเลาะชมบรรยากาศภายในวัด ทันใจเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มีออกต้นญาติโยมพ่อแม่พี่น้องหลั่งไหลเข้ามาเฮ็ดบุญมาขอพรมาบามาบนและก็ได้ทันใจว่าซั่นซะเนาะก็สมชื่อวัดอีหลีแล้วก็ไว้ก็ได้ บูชาขอพรเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ในท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดอยากถือหวยกัน <laughs> เบิ่งได้เนาะที่ว่า ไว้ได้จุดธูป ขอเลขนำเพิ่นคือกันเนาะฉะนั้นแล้วนะคะผู้ใดอันนั้นก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะเพื่อเป็นแนวทางว่าซั่นเด้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจหลายๆที่รับชมจนจบเนาะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งโฆษณาให้จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้ไว้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอบใจหลายๆเด้อขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ได้บุญนำกันเด้อบ๊ายบาย